อยากจะเห็นหน้าทุกๆเช้า อยากจะเห็นใบหน้าของสถาปนิก songporn ทุกๆเช้าทุกๆวัน ครับ ด้านหน้า ข้างบน มุมเงย ด้านขวา ด้านซ้าย นะครับ ต้องการเห็น ทั้งหมดทุกวัน ถึงจะมีกำลังใจอยู่ต่อ จะตายนะครับ ไม่มีแรง ทำงาน จะ ทำร้ายตัวเอง ไลน์มาเฟซมาดึกๆ <laughs> เพิ่งจะหลับตาเข้านอนสักตี 2ก็ต้องสะดุ้งตื่นทำให้นะครับ FC นะ ถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยสถานี songporn ทำให้นะครับแต่ต้องเป็นประโยชน์จริงๆนะ ดูเฉยได้ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับเข้าใจแล้ว ว่า FC เขาก็จะมา ไถๆดูทุกวันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมา กดนะ กดไลค์ให้กดแชร์ให้เขาอยากเก็บไว้ดูคนเดียวเอาโอเค อยากเก็บไว้ดูคนเดียวใช่ไหม นอนฝันคนเดียวใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาใบหน้านี้ไปฝันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ต้องกดก็ได้ครับโอเคตามใจได้ FC รับทราบครับผม